คุณเอ๋ยทัวร์ pre-season ที่เอเชียของเรามันเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเรื่องราวที่โคตรจะวุ่นวาย ทั้งผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจ ทั้งปัญหานักเตะบาดเจ็บ และข่าวการย้ายทีมที่มันยังคงคุกรุ่น ล่าสุดในเกมที่เราฟาดแข้งกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่ฮ่องกง เราก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป 2-4 แม้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง และมีฟอร์มการเล่นที่น่าพอใจในบางช่วง แต่ความพ่ายแพ้มันก็คือความพ่ายแพ้ แต่ที่มันน่ากังวลไปกว่าผลการแข่งขัน ก็คือสถานการณ์ในทีมของเรานี่แหละครับ โจ โกเมซ ไอ้ Swiss Army Knife ของเราเจ็บเอ็นร้อยหวาย ต้องถูกส่งตัวกลับบ้านก่อนใครเพื่อน อลิสันเบเกอร์ พ่อหมีของเราก็ต้องบินออกจากแคมป์ที่โตเกียวด่วน เพื่อไปจัดการธุระส่วนตัว โอ้โห แค่เริ่มต้นก็มีเรื่องแล้ว โดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ตอนนี้ดูเหมือนจะบางลงไปถนัดตา หลังจากที่เราเพิ่งจะขายจาเรลควันซ่าออกไป แล้วตอนนี้โกเมสก็มาเจ็บอีก นักข่าวก็เลยไปจี้ถามอาร์เนอร์สล็อตเลยว่า เฮ้ยโค้ชกองหลังเราจะพอใช้เหรอวะ แล้วสล็อตแกตอบว่ายังไงทราบไหมครับ แกบอกว่าผมไม่คิดว่าเราจะต้องกังวลเท่าไหร่ โอ้โห ใจเย็นเหลือเกินพ่อคุณ แกบอกว่าเรายังมีตัวเลือกอย่างไรอันกราเฟนแบกก็เคยถอยลงไปเล่นได้ วาตารุเอนโดก็เล่นได้ แต่แกก็ยอมรับแบบตรงๆว่า จริงอยู่ที่ควันซ่าย้ายไป แล้วเราก็ยังไม่ได้หาใครมาแทนเขาเลย นี่มันคือการยอมรับไกลๆหรือเปล่า ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องโดดเข้าตลาดเพื่อหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่จริงๆ แล้วเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น ในเกมกับมิลานเราก็ไม่มีเงาของหลุยส์ ดิอาซซึ่งก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วว่าเขากำลังจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในราคา 65.5 ล้านปอนด์ การขาดหายไปของทั้งโกเมซ อลิสัน และดิอาซบวกกับความพ่ายแพ้ มันก็เลยทำให้ข่าวการเสริมทัพของเรามันกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง อเล็กซานเดอร์ อีซากก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลัก ที่มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายมาใจจะขาด และล่าสุดมันมีชื่อใหม่โผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซไอ้หนูคนนั้นก็คือมาลิค โฟฟาน่า ไอ้ดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 20 ปีของโอลิมปิกลียง แต่ที่มันตลกร้ายก็คือ ในขณะที่เรากำลังให้ความสนใจ ไอ้หนูโฟฟาน่ามันก็ดันมาเจ็บซะอย่างนั้น มีรายงานว่าแกโดนกระแทกที่ศีรษะระหว่างซ้อม ต้องพักประมาณ 10 วัน พลาดเกมอุ่นเครื่องของลียงไป 2 นัด นี่มันอะไรกันเนี่ย เป้าหมายใหม่ของเราก็ดันมาเจ็บซะแล้ว แต่มันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ และไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมในระยะยาว สรุปง่ายๆเลยก็คือ สถานการณ์ของทีมเราตอนนี้มันโคตรจะวุ่นวาย มีทั้งนักเตะเจ็บ นักเตะกำลังจะย้ายออก และเป้าหมายใหม่ก็ดันมาเจ็บอีก บอกได้คำเดียวเลยว่าก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลิเวอร์พูลของเราต้องมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกอย่างน้อย 1-2 ดีลแน่นอน แล้วเพื่อนๆ พี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ คิดเห็นกันยังไง กังวลกับความบางในแนวรับของเราไหม แล้วคิดว่ามาลิค โฟฟาน่าจะเป็นตัวแทนของดีอาซได้ดีหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาด่า เอ้ย เข้ามาถล่มความเห็นกันให้ยับเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ